ใส่เนี่ย ปิ้ว
โอ้โห
สุดยอดมาก
ไข่ปลา
มากินนึ่งปลาเด้อ หนึ่งปลาหนึ่งปลาไข่ไข่ทั้งนั้นเลย สุดยอดมาก เดี๋ยวจึงตัดต่อเอาไป เดี๋ยวมักแล้วเอาลงหม้อหนึ่ง นึ่งปลาใส่เห็ดปวกกับเห็ดอัน เนี่ยวะเห็ดไอ้ฟางมาได้กินข้าวพี่น้องหนึ่งปลาก็เห็ดปวกทั้งฟาง เดี๋ยวอัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อาทิลงตอนให้กินให้เบิ่งกันไป ปลาหนึ่งก็ตำบักถั่วจ้ามาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ มามามา ยอดมากเลยลงมือครับ
อืมทั้งพี่ทั้งพี่ เครื่องยังนู่นนี่ว่าไปทางนี้
เอาไปใส่หรอ